สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิวค่ะ มิวพาทุกท่านมาชมบ้านอีกหนึ่งโครงการที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทำเลศักยภาพ เพราะว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบาย แล้วก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย กับโครงการที่มีชื่อว่า The Centro รามอินทราจตุโชติค่ะ โครงการนี้อยู่ที่แขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งโครงการนี้ที่บอกว่าเดินทางได้สะดวกสบายก็เพราะว่าเขาอยู่ติดกับถนนสายหลักนั่นก็คือถนนทางคู่ขนานกาญจนาภิเษกนั่นเองค่ะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากๆเลยล่ะค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด Access ค่ะ และประตูเข้าออกก็เป็น Double Lock Gate ด้วยนะคะ พื้นที่ส่วนกลางค่ะ มีช้างฟิตเนส สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ สนามเด็กเล่น และสวนสาธารณะค่ะ ให้ลูกบ้านได้ใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกาย และก็เป็นพื้นที่ในการผ่อนคลายด้วยค่ะ รอบๆโครงการค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าทั้ง Fashion Island และก็ The Promenade อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลค่ะ ทั้งโรงพยาบาลสินแพทย์ และโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนสถานศึกษาอีกหลายแห่งเลยแหละค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมด้านในตัวบ้านกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ เก้าสิบเก้าทับสี่สิบสี่ ค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบแปด ตารางวา เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมนะคะ ทำให้สามารถเข้าออกได้สะดวกค่ะ เพราะว่าติดกับถนนเมนของโครงการ และก็มีพื้นที่รอบๆตัวบ้าน ให้ทุกท่านสามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ เข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องรับแขกขนาดใหญ่นะคะ ที่มีการติดวอลเปเปอร์ แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศติดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะท่านสามารถตกแต่งในโซนต่างๆได้นะคะ ตามความชอบเลยค่ะ อย่างเช่นหน้าบ้าน ด้านหนึ่งก็สามารถวางชั้นวางทีวี ชุดเครื่องเสียง แล้วก็ตู้โชว์ต่างๆ อีกด้านหนึ่งค่ะ สามารถวางเป็นโซฟา โซฟาเบดขนาดใหญ่ หรือว่าจะวางเป็นชุดรับแขกก็ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้าน ก็จะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ โซนนี้ท่านสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการนั่งรับประทานอาหารได้ค่ะ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ หก ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ อีกมุมหนึ่งจะเป็นโซนของเคาน์เตอร์ค่ะ ที่สามารถใช้เป็นครัวฝรั่ง วางเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ แล้วก็วางขวดเครื่องดื่มได้ค่ะ ที่ชั้นหนึ่งในโซนของห้องโถงจะมีหน้าต่างค่ะ รอบๆตัวบ้าน ทำให้สามารถเปิดรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน และก็สามารถระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านจะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งมีการทำพื้นที่ไว้อย่างเป็นสัดส่วนนะคะ มีประตูไว้คอยปิดค่ะ เพื่อกั้นพื้นที่ไว้ เวลาทำอาหารกลิ่นของอาหารจะได้ไม่ออกไปรบกวนบริเวณห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ ภายในครัวมีการ built-in ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับส่วนของเคาน์เตอร์ที่มีทั้งซิงค์ล้างจาน และพื้นที่ให้วางเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนั่นเองค่ะและภายในห้องครัวก็ยังมีประตูที่สามารถเปิดเชื่อมออกไปยังพื้นที่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ซึ่งสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้และก็ตากผ้าได้ค่ะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องนอนค่ะ ห้องนอนนี้สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ อีกมุมนึงก็สามารถวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งได้นะคะ เหมาะกับการทำเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่สะดวกเดินขึ้นชั้นสอง หรือจะทำเป็นห้องนอนต้อนรับแขกก็ได้ค่ะ และที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งสามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ และบ้านหลังนี้มีห้องเก็บของอยู่ใต้บันไดด้วยนะคะ สามารถใช้จัดเก็บของที่ไม่ค่อยได้ใช้งานได้ค่ะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ พอขึ้นมาบริเวณด้านบนชั้นสอง เราจะพบกับพื้นที่อเนกประสงค์อยู่บริเวณด้านหน้าห้องนอนค่ะ ท่านสามารถทำเป็นมุมพักผ่อน มุมนั่งเล่น ดูหนังฟังเพลงก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องพระอยู่บริเวณนี้ก็ได้ค่ะ ที่ชั้นสองจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ความพิเศษของห้องนอนที่ชั้นสองก็คือจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะคะ ห้องแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยค่ะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือค่ะ บริเวณปลายเตียงจะวางเป็นชั้นวางทีวี วางเครื่องเสียงต่างๆไว้ดูทีวีในห้องนอนก็ได้ค่ะนอกจากนี้ยังมีอีกมุมหนึ่งเมื่อเดินลึกเข้าไปนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของห้องน้ำ ท่านสามารถทำเป็นมุม walk-in closet ค่ะ ตั้งตู้เสื้อผ้าหลายๆใบนะคะ มีโต๊ะกลางสำหรับวาง accessory ต่างๆได้เลยค่ะ และที่ห้อง Master Bedroom ยังมีประตูกระจกบริเวณด้านหน้านะคะ ที่สามารถเปิดออกไปบริเวณระเบียงได้ เพื่อเปิดระบายอากาศก็ได้ หรือว่าจะไปดื่มชากาแฟรับลมเย็นๆบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านก็ได้ค่ะและในห้อง Master Bedroom ก็มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ภายในห้อง Master Bedroom มีห้องน้ำในตัวเลยค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน ทั้งอ่างล้างหน้า ชักโครก ฝักบัว และก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะอยู่บริเวณด้านหน้าและด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ทั้งสองห้องมีขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ สามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้ทั้งสองห้องเลยค่ะ สามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และก็โต๊ะทำงานในห้องนอนทั้งสองห้องได้ด้วยนะคะ และทั้งสองห้องก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้าน Centro รามอินทรา-จตุโชติ เริ่มต้นบนถนนคู้บอน จากนั้นขับตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ ขับตามทางต่อไปอีก สี่ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกาญจนาภิเษก สี่ ขับต่อไปอีก สี่ร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
บ้านหลังนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะ ท่านไหนที่มองหาบ้านที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบาย และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบวงจร แล้วก็ไม่ควรพลาดที่นี่เลยค่ะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถสอบถามได้ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายพร้อมบริการ นอกจากนี้ทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเรายังยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ นอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้ว ส่วน อี พี หน้าจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ